สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว ของนะคะที่เราได้มาจากเอ่อ ที่เราได้มาจากเชียงรายกันนะคะก็เหนื่อยมากเลยนะ เราไปตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะคะจนวันนี้เป็นวันเอ่อจันทร์ค่ะวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ค่ะจะมาดูอย่างแรกกันเลยนะคะที่เราจะมา เป็นอันนี้ค่ะเป็นเอ่อยังไม่ได้แกะเลยนะ ใส่กล่องอยู่ ค่ะเป็นแบบอันนี้นะคะจะเป็น กล่องนะคะ เราจะเอาไว้ ใส่พวกของอะไรก็ได้ของบาร์บี้ก็ได้นะคะมันจะเป็นสีชมพู ซื้อมาจากเซเว่นนะคะที่เชียงรายค่ะ เชียงแสนกับเชียงรายนั่นแหละค่ะ ก็เหมือนกันนะคะ อาจจะไปได้รองเท้ามาจากแม่สายนะคะ เป็นรองเท้าอันนี้ค่ะนิ่มมากเลยน่ารัก ค่ะสวย ค่ะอันนี้ ดูนะคะ ค่ะสองคู่ แบบนี้นะคะ สวยมากเลยคู่ละห้าร้อยแปดสิบนะคะที่แม่สายแต่มันถูกกว่าลพบุรีเยอะเลยนะมันเป็นของบูธแท้เลยอะ ห้าร้อยเก้าสิบอะถูกมากเลยเรายังไม่ได้ใส่เลยนะ ยังไม่ได้ใส่เลยเดี๋ยวเราก็ค่อยไปลองใส่ค่ะนะที่เราไปเที่ยวนะ ก็ ของก็มีอยู่แค่นี้นะคะก็วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวต้องรีบนอน เพราะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะมารีวิวอันนี้พอดีว่าเราได้ของมาพอดีว่าป้าเราอะ ป้าตัวจริงของเราอะยังไม่มายังขับรถเราตามเรามายังไม่ถึงเลยเพราะเราถึงบ้านก่อนเนี่ยค่ะ เราก็เลยได้จากป้าปลอมเรามาแค่นี้ไงเพราะว่าป้าปลอมเราซื้อให้นะคะอันเนี้ยป้าปลอมเราซื้อให้ เรามีของอีกหลายอย่างนะที่อยู่กับป้าตัวจริงของเราเดี๋ยวจะมารีวิวคลิปหนึ่งนะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะบ๊ายบาย อันนี้นะคะมันเหมือนอันกล่องที่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเรามาดูกันที่หลังนะ